กลับมาอยู่กับ True Insider ช่วงที่ 2ค่ะ
ครับผมก็ว่าด้วยเรื่องของประเทศเนปาลนะครับเมื่อกี้ที่ติดค้างเอาไว้นะฮะประเทศเนปาลเนี่ยเป็นประเทศที่สวยงามนะครับเปลี่ยนไปด้วยวัฒนธรรมที่สวยงามแล้วก็มนต์ขลังมากมายนะฮะแล้วก็เป็นที่ที่เรียกได้ว่าติดอันดับแรกๆนะครับสำหรับใครก็ตามที่คิดอยากจะเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าไปเที่ยวสักทีหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จนทำให้ภาพยนตร์แล้วก็ละครหลายๆเรื่องนะครับจากทั่วโลกเลยใช้ location เป็นประเทศเนปาลเนี่ยแหละครับประเทศไทยเราเองก็มีนะครับวันนี้เราเลยถือโอกาสนะฮะรวบรวมความงดงามที่เคยเกิดขึ้นทั้งบนแผ่นฟิล์มนะฮะแล้วก็ในละครนะครับที่กองถ่ายทำของไทยเราเคยยกไปมาให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วละครับว่ามีเรื่องไหนบ้างที่เคยไปถ่ายทำที่นี่ครับเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
อืม
เนปาลขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมและทัศนียภาพอันสวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้ และจากความงดงามที่ยากเกินบรรยายนี้เอง ก็ทำให้ประเทศเนปาลได้รับความสนใจจากคนทั่วโลกมากมาย รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยค่ะ ที่อุตสาหกรรมบันเทิงในบ้านเรายังเคยเดินทางไปใช้สถานที่อันสวยงามของเนปาลเป็น location ในการถ่ายทำละครโทรทัศน์และภาพยนตร์มาแล้วหลายเรื่อง จะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปติดตามชมเลยค่ะ ละครที่เราต้องพูดถึงเป็นอันดับแรกเลยก็คือ ดั่งดวงหฤทัยละครโทรทัศน์ฟอร์มยักษ์แห่งปี 2539 ที่นำแสดงโดยพระเอกสุดฮอตของวงการบันเทิงณขณะนั้น อย่างหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์และนัทมีเรียเบเดเนตี้ที่สร้างมาจากนวนิยายสุดโรแมนติกของลักษณวดี เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศสมมุติ 3 ประเทศนั่นก็คือ กาสิก พันธุรัตน์และทันตะ เป็นประเทศเพื่อนบ้านกันที่เกิดความคลางแคลงใจกัน จนนำไปสู่เรื่องราวความรักของเจ้าชายและเจ้าหญิงของทั้ง3ประเทศนี้ ด้วยตัวบทประพันธ์ที่บรรยายทัศนียภาพเอาไว้ว่า เกิดขึ้นบนแผ่นดินอันสวยงามที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขา ก็ทำให้ทางค่ายละครดาราวิดีโอ ได้เลือกใช้ location หลักในการถ่ายทำที่ประเทศเนปาลทำให้ภาพที่ออกมานั้นโดนใจแฟนละคร และแฟนนิยายเรื่องนี้เป็นอย่างมากค่ะ จนได้รับเสียงชื่นชมว่าเป็นหนึ่งในละครที่สร้างตรงกับบทประพันธ์มากที่สุด ทั้งสถานที่ถ่ายทำนักแสดงและเสื้อผ้าเสมือนหลุดออกมาจากนวนิยายเลยทีเดียวค่ะ
และอ่อนหวานเป็นน้ำในลำธารแห่งความรักที่ไหลผ่านหัวใจ
ละครอีกเรื่องที่เราต้องขอพูดถึงเลยก็คือละครซีรีส์ชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขาตอนทาราหิมาลัยละครชุดที่สร้างขึ้นมาเพื่อฉลองครบรอบ 40 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 ออกอากาศเมื่อปี 2553 ที่รังสรรค์ผ่านตัวละครโดยนารานักเขียนนวนิยายชื่อดังและค่ายละครชื่อดังเมกะไวกรุ๊ปได้หยิบมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์โดยมอบบทนักแสดงนำให้กับพระเอกมากฝีมืออ้ำอธิชาติชุมนานนท์และนางเอกดาวรุ่งคิมเบอร์รี่แอนเทียมสิริเรื่องราวของเจ้าชายต่างแดนที่ถูกปองร้ายจนต้องปลอมตัวเป็นคนสวนในบ้านของคุณหมอสาวสวยจิตใจดีความรักของทั้งคู่จึงเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางเหตุการณ์ร้ายๆที่ยังตามมารังควานและความชุลมุนสุดป่วนของสามพี่ชายฝาแฝดที่ห่วงน้องสาวคนเดียวของบ้านไม่ให้หนุ่มคนไหนมายุ่งเกี่ยวได้โดยประเทศสมมติของพระเอกนั้นทางผู้จัดได้เลือกเมืองกาฐมาณฑุเมืองหลวงของประเทศเนปาลเป็นสถานที่ถ่ายทอดความสวยงามของบ้านเมืองเพื่อให้ตรงตามบทประพันธ์มากที่สุดค่ะ
องค์ใดพระสัมพุทธ
และปิดท้ายกันด้วยวงการภาพยนตร์กับภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นภายใต้โครงการบวชพุทธสาวิกาสองแผ่นดินโดยเสถียรธรรมสถานและสร้างขึ้นในโอกาสฉลองปีพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมนมัสเตจะเอบายบายโดยมีการใช้สถานที่หลักในการถ่ายทำสามประเทศคือไทยอินเดียและเนปาลค่ะนำแสดงโดยนางเอกสาวมาแรงออมสุชามานายิ่งและนักแสดงเด็กน้องปอปอสาธิมาอุดมเวชเป็นภาพยนตร์ที่สอดแทรกธรรมะไปได้อย่างลงตัวแถมยังแฝงแง่คิดดีๆไว้มากมายที่เป็นเรื่องใกล้ตัวเราสามารถสัมผัสและเข้าใจได้ค่ะ
อืม
เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับว่าวิวทิวทัศน์ที่เราเห็นสวยๆในละครนะฮะหลายๆเรื่องนั้นบางส่วนเนี่ยถูกทำลายไป
ใช่แล้วค่ะ
ด้วยแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าความงดงามอย่างนั้นเนี่ยมันตราตรึงอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกๆคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าด้วยมือสองมือของมนุษย์นี่แหละฮะจะช่วยกันสร้างอนาคตที่สดใสให้กลับมาอย่างแน่นอนสำหรับประเทศเนปาลนะครับผมเอาใจช่วยครับ
โอเค ใช่แล้วค่ะพี่พุทธเอาใจช่วยเหมือนกัน